ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ในบ้านสิ่งที่ควรรู้ การดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ในบ้านเป็นความท้าทายที่ต้องการความเข้าใจในโรค และวิธีการจัดการพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง อาการและระยะของโรค โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของสมองส่งผลให้ความจำและความสามารถในการคิดลดลงผู้ดูแลควรเข้าใจระยะของโรคและอาการที่ผู้ป่วยแสดงออกในแต่ละระยะเพื่อสามารถให้การดูแลที่เหมาะสม การวินิจฉัยและการรักษา การวินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ทำโดยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญผ่านการตรวจสมองทดสอบความจำและประเมินทางจิตเวชการรักษารวมถึงการใช้ยาและบำบัดทางพฤติกรรมควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด การสื่อสาร ผู้ป่วยอัลไซเมอร์มักมีปัญหาการสื่อสาร ผู้ดูแลควรใช้ประโยคสั้นๆ ชัดเจนอ่อนโยน และสื่อสารทางกายเช่นการสัมผัสมือหรือการกอดเพื่อแสดงความรักและห่วงใย การจัดการความเครียดและอารมณ์ ผู้ป่วยอัลไซเมอร์มักมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงการสร้างสภาพแวดล้อมสงบปลอดภัย และการใช้เทคนิคผ่อนคลายเช่นฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ ช่วยลดความเครียดได้ การปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน การสร้างกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน และเป็นระเบียบ ช่วยให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์รู้สึกปลอดภัย และลดความสับสน ศูนย์ดูแลของ ThaiElder ศูนย์ดูแลของ ThaiElder มีมาตรฐานสูงในทุกด้านทั้งความสะอาดความปลอดภัย การมีทีมแพทย์ และพยาบาลประจำ และการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของศูนย์ ยังผ่านการฝึกอบรมอย่างดีทำให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างมืออาชีพ และมีคุณภาพ